สำหรับคนที่มีปัญหาผิวแห้งฝ้าเพียบแล้วก็ริ้วรอยพรึบนะคะ วันนี้เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองง่ายๆมาฝากกัน ฟื้นฟูจากตัวเองนี่แหละค่ะ ถึงจะดีที่สุดไม่ต้องพึ่งสารพึ่งยา มีวิธีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ ผิวแห้งก็ต้องรีบเลย ดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร มันจะช่วยดีท็อกของเสียออกไปด้วย และทำให้ผิวเราชุ่มชื้น ลองดูถ้าเราดื่มน้ำแบบนี้ได้หนึ่งเดือน ผิวเราจะนุ่มชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลยค่ะข้อที่สองนะคะ สำหรับคนที่อยู่ห้องแอร์ ก็ต้องพยายามหาครีมบำรุงผิว ไม่ว่าจะทาที่ผิวหน้าหรือผิวกายก็ต้องมีนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สาม ค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มันจะได้ฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆด้วย และข้อที่สี่นะคะ ลดความเครียด อันนี้ก็สำคัญค่ะ สุดท้ายนะคะ เลี่ยงจากแดดจัด เพราะยิ่งเจอแดดผิวเราจะยิ่งแห้งกร้าน แล้วก็ทาครีมกันแดดทุกวันด้วย สำหรับคนที่เป็นฝ้าไปแล้ว แนะนำทาครีมบำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานินได้ และเลี่ยงการขัดการสครับ หรือว่าใช้ครีมแรงๆ ไม่เช่นนั้นผิวเราจะบาง ไวต่อแสงออกแดดแล้วแสบแดง ฝ้ามันจะยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ สำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ก็แนะนำชุดดูแลฝ้า สาม ชิ้น สาม ขั้นตอน ตัวแรกเลย เซรั่มลดฝ้าจาก KETHY นะคะ ตัวนี้ใช้เช้าเย็นลดเม็ดสีเมลานิน ฟื้นฟูผิวเสีย ผิวที่แห้งกร้านหรือผิวที่แพ้สารจะนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็สัมผัสได้เลยตั้งแต่ใช้ครั้งแรกเลย มันจะซึมฟึบเข้าไปไวมากๆ บำรุงจากข้างในไม่แค่เคลือบผิวนะคะ พอใช้ไปประมาณหนึ่งเดือนจะเห็นว่าฝ้าเราเนี่ยจาง หน้ากระจ่างใสขึ้น แล้วก็มีคุณภาพผิวที่ดีขึ้นด้วย โดยใช้ร่วมกับ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ไม่มัน ไม่เหนียว ไม่วอก ไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ และเข้าได้ทุกสีผิว สุดท้าย สบู่ค่ะ ตัวล้างหน้าก็สำคัญ ตัวนี้ไม่มี เอส แอล เอส ก็คือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จไม่แห้งตึง มีสมุนไพรช่วยในเรื่องของลดสิวลดฝ้าด้วย ใครสนใจชุดดูแลฝ้า สาม ชิ้นนี้ทักได้เลยนะคะ